มาถึงตอนสุดท้ายของหนังสือ รู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังแล้วนะคะ ตอนที่ 37 โชคดี สร้างและส่งต่อกันได้ ที่เล่าให้ฟังไปทั้งหมดคือเรื่องราวและมุมมองของเราตลอดช่วง10กว่าปีที่พวกเราไม่ได้เจอกัน ผมบอกเพื่อนที่อยู่ปลายสาย โห ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อเลยว่านายเป็นเพื่อนคนเดียวกันกับที่เราเคยรู้จัก เพื่อนของผมอุทานด้วยความแปลกใจ เรารู้สึกโชคดีมากที่ได้คุยกับนายในวันนี้ เหมือนที่นายบอกเลย เราจะเสียดายมากกว่าหากเราไม่ได้โทรหานายในวันนี้ แต่เราโทรมาหานายในอีก5หรือ10ปีข้างหน้า เราไม่รบกวนเวลานายละ ขอบใจมากที่เสียสละเวลารับฟังเรื่องของเรา และเล่าเรื่องของนายให้ฟัง ก่อนวางสายเรามีนิทานอีกเรื่องอยากเล่าให้นายฟัง ผมบอกเพื่อนเรื่องมีอยู่ว่า มีพ่อกับลูก2คนได้ชวนกันไปเที่ยวต่างประเทศและตกลงไปพักในโรงแรมที่ดีที่สุดในเมือง และเลือกห้องพักที่ดีที่สุดในโรงแรม ซึ่งอยู่ชั้น 60 เป็นชั้นบนสุด เห็นวิวรอบเมือง เรื่องเดิมนี่นา เพื่อนผมถาม ใช่ เรื่องคล้ายๆเดิม แต่นายจะได้อะไรจากเรื่องนี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอน ลองฟังให้จบ ผมตอบ บังเอิญวันนั้นลิฟต์ที่โรงแรมเสียพอดี พ่อจึงตัดสินใจชวนลูกทั้งสองเดินขึ้นบันได แต่เพื่อไม่ให้น่าเบื่อ พ่อเลยบอกว่าจะเล่าเรื่องชีวิตให้ลูกๆฟังระหว่างเดินขึ้นไป ชั้นที่1ถึง20 พ่อเล่าเรื่องราวในวัยเด็ก สมัยเป็นนักเรียน สมัยเป็นนักศึกษาให้ลูกๆทั้งสองฟัง ว่าเรื่องอะไรที่ควรทำ เรื่องอะไรที่ไม่ควรทำ จนเดินถึงชั้นที่ 20 เรื่องราวในสมัยเด็กก็จบลงพอดี ชั้นที่ 20ถึง40 พ่อเล่าเรื่องราวในตอนหลังจากที่เรียนจบ และเริ่มหางานทำ จนกระทั่งเปลี่ยนงานไปหลายๆงาน และบอกถึงข้อดีข้อเสียของงานที่ได้สัมผัส รวมถึงการทำธุรกิจส่วนตัวว่าต้องเจอปัญหาอะไรบ้าง จนเดินถึงชั้นที่ 40 เรื่องก็จบพอดี ชั้นที่ 40 ถึง 60 พ่อเล่าเรื่องราวผลลัพธ์ของการเลือกทำอะไรแต่ละอย่างว่า หากเลือกทำแบบใดในวัยเด็กและวัยทำงาน ผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้ชีวิตภายหลังเป็นอย่างไร จนเดินถึงชั้นที่ 60 เรื่องก็จบพอดี พ่อกับลูกทั้งสองคนก็ยืนอยู่หน้าห้องพักพอดี ด้วยอาการเหนื่อยหอบของลูกทั้งสอง ลูกคนหนึ่งก็บอกให้คุณพ่อรีบเปิดประตูห้อง แล้วพ่อก็บอกว่า พ่อลืมกุญแจห้องพักไว้ใช่ไหม เพื่อนผมพูดสวนขึ้นมา เปล่า พ่อไม่ได้พูดอย่างนั้น ผมตอบ พร้อมบอกให้เพื่อนฟังต่อให้จบ พ่อล้วงมือในกระเป๋ากางเกง แล้วดึงสิ่งของออกมาให้ลูกและบอกว่า กุญแจห้องอยู่นี่ ขณะที่ลูกกำลังเดินไปเปิดประตูห้อง ก็มีเสียงดังขึ้นมาว่า ติ้ง และประตูลิฟต์ก็เปิดออกพร้อมกับมีผู้คนหลายคนเดินออกมาจากลิฟต์ นายคิดว่าครอบครัวนั้นจะคิดอย่างไรบ้างกับเหตุการณ์นั้น โชคดีหรือโชคร้าย ผมถามเพื่อน เพื่อนผมหยุดคิดแล้วตอบว่า ลูกๆทั้งสองคนนั้นโชคดีมากเลย ถ้าลิฟต์ไม่เสีย ครอบครัวนี้ขึ้นลิฟต์กันมาคงไม่ได้ฟังเรื่องราวดีๆจากคุณพ่อ ใช่เลย นั่นเป็นคำตอบที่ดีมาก ผมบอกเพื่อน เราดีใจที่นายไม่ได้คิดเหมือนคนอื่น ส่วนมากที่ฟังเรื่องนี้แล้วบอกว่า โห ไม่น่าเดินขึ้นมาเลย รู้อย่างนี้ รอลิฟต์อยู่ข้างล่างก็ดี ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะคนส่วนใหญ่มักจะรอลิฟต์ยังไงล่ะครับ ทั้งที่ในชีวิตจริง ความสำเร็จไม่มีลิฟต์ หากวันนี้ตัวคุณกำลังอยากจะไปถึงจุดหมาย อยากได้ความสำเร็จโดยที่ไม่สนใจหาความรู้หรือพัฒนาตัวเอง มันก็เปรียบเสมือนคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากขึ้นตึกสูงๆ แต่ไม่พร้อมจะเหนื่อยเดินขึ้นบันได คุณต้องการรอขึ้นลิฟต์ ผมพบว่าหลายๆคนคิดว่าหากอยู่เฉยๆ คิดเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม วันหนึ่งความสำเร็จคงมากขึ้นเอง แต่ในความเป็นจริงผู้คนส่วนมากก็ยังคงมีวิถีชีวิตแบบเดิม หากเขายังคงคิดและทำอะไรแบบเดิมๆ ความสำเร็จในโลกนี้จึงต้องเป็นการออกแรงเดินขึ้นบันได เพราะชีวิตจริงไม่มีลิฟต์ให้คุณขึ้น หากวันนี้คุณมีความรู้ คุณสามารถนำความรู้ไปสร้างความสำเร็จได้ แต่หากวันนี้คุณมีแต่ความสำเร็จโดยไม่มีความรู้ ในไม่ช้าคุณจะไม่สามารถรักษาความสำเร็จที่มีไว้ได้ ขอให้คุณนำความรู้และมุมมองที่ได้อ่านทั้งหมดจากหนังสือเล่มนี้ไปสร้างชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จ นำไปสร้างโชคดีให้กับตัวคุณเอง และหากคุณประสบความสำเร็จในวันใดวันหนึ่ง อย่าลืมที่จะแบ่งปันโชคดีให้คนรอบข้างของคุณ มอบหนังสือเล่มนี้ให้กับคนที่คุณรัก เพราะโชคดีส่งต่อได้ไม่รู้จบ และผมหวังว่าเมื่ออ่านจบแล้วคุณจะคิดเหมือนกับชื่อหนังสือเล่มนี้ว่า รู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลัง